สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world จะมาสาธิตวิธีการเติมหมึกนะครับ ใส่แท้งของ ink tank Canon นะครับ วิธีการเติมก็คือเวลาเราใช้งานนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกนะฮะคือถอดตัวกรองออกนะครับ เสร็จแล้วให้เราปิด จุกเล็กก่อนนะครับ แล้วให้เราเปิด จุกใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่นะ เสร็จแล้วหมึกก็คือเป็นตัวนี้ครับเราก็ เปิดจุก นะครับตัวนี้เราก็หาอะไรคว้านออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็เปิดจุกตรงนี้ แล้วก็บีบลงไปนะครับ อ่า ครึ่งก็ได้เต็มก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ เติมเสร็จนะครับ ก็ให้เราปิดจุกใหญ่ก่อนนะครับ พอเติมเสร็จนะครับ แล้วค่อยเราเปิดจุกเล็กนะครับ แล้วก็เสียบตัวกรองนี้เข้าไป นะครับ ห้ามเติมหมึก ในแทงเล็ก นะครับ ให้เติมในแทงใหญ่ นะฮะแทงเล็กจะให้มีน้ำหมึกน้อยที่ประมาณนี้นะครับ ส่วนแทงใหญ่เนี่ยนะครับ เป็นตัวบรรจุหมึกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หมึกไหลเข้าไปข้างในเยอะเกินไปนะครับ สีอื่นก็ให้เติมเหมือนกันนะครับ ย้ำนะครับ ถอดตัวกรองก่อนนะครับ แล้วก็ปิดจุกเล็ก เปิดจุกใหญ่นะครับ เติมเสร็จปิดจุกใหญ่ แล้วเปิดจุกเล็ก เสียบตัวกรองใช้งาน นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ให้มีน้ำหมึกน้อยนะครับ ถ้าตัวนี้มีน้ำหมึกเยอะ หมึกจะไหลเข้าไปข้างในเยอะเกินไปนะครับ มันจะทำให้สีเพี้ยน แล้วก็ทำให้หัวพิมพ์เสียด้วยนะครับ ลองดูนะครับ